สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านพบกับช่องมาร์ค สาชิวนะครับ เราจะพา มาดูรถกันครับ เพิ่งพ่นสีเสร็จ วันนี้เองครับ เอาเครื่องขึ้นแล้ว ที่ผมไม่ได้ถ่ายตอนรื้อ ไม่มีคนถ่ายให้ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ทำคนเดียวครับทำคนเดียว เหนื่อยครับผม น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่มีคนถ่ายให้ครับ เอาเครื่องขึ้นวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะ เป็นชุดไฟครับผม ชุดไฟกับชุดคาบู นี่ครับ ผมจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม ดูภาพรวมครับ ดูภาพรวม นี่ครับ นี่ครับ ไม่ได้ถ่ายตอนพ่นสีให้ดูครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนรื้อด้วย ไม่ว่างจริงๆ ดูมือผมนี่ ดำหมดเลย นี่ นี่ดูภาพรวมกันไปก่อน นี่ครับ นี่ครับ นี่ภาพรวม นี่ครับ นี่ ดูครับภาพรวม ภาพรวม เอาเป็นสีเดิมครับ สีดำ นี่ครับแฮนด์ โหลดลง2 นิ้ว 3 นิ้วครับผม โหลดหน้าลง3 นิ้ว นี่ครับ ภาพรวม นี่ครับ นี่ครับ พรุ่งนี้น่าจะเอา ชุดไฟลงนะครับ เพราะว่า เอาลงไม่ทันแน่ครับวันนี้ นี่ครับชุดไฟ นี่ครับ ชุดไฟของโซนิก นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ดูสภาพ เพิ่งพ่นสีเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ พ่นเสร็จตั้งแต่ เที่ยงนะครับ หรือตอนเช้าพ่นตอนเย็นพ่นตอนเที่ยง ประกอบตอนเย็น ไม่มีใครถ่ายให้ผมเลย ถ่ายเอง นี่ครับ ผมจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะผมเพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆ นี่ครับ ดู สภาพรวม นี่ครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ แล้วผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาลงให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้กันแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ